อันนี้ก็เป็นหนึ่งโอกาสที่ได้มีการร่วมงานกับทางเสียงพาราลกอนนะครับผมกับงานวันยินดอีวิลเลียนเลิฟซองนะครับก็เป็นงานที่ต้องบอกเลยว,ว่าให้เราได้มาแสดงความรักกับคุณแม่กันนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่ามาใ้กับคุณแม่แล้วก็ขออนุญาตที่มีสุขมากนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็อยู่เป็นโรคโคลิด -19 อยู่เป็นกำลังใจให้กับผู้ชายคนนี้นต่อไปนะครับรักแม่ทำมาครับ รักแม่ทุกวันนะครับผมงานอเสิรงคุณแม่ผมมีคลาสหนึงในคุณแม่มาด้วยมั้ใช่ครับวันนี้ก็เป็นงานวันแม่นะครับที่จัดขึ้นที่สยามพารากอนนะครับกับงานสยามพารากอนวันอีนัมิเลียลิฟซองครับก็เป็นงานที่จัดขึ้นมาเพื่อให้เราได้มีกับมาแสดงความรักกับคุณแม่กันนะครับก็งานมี้งแต่วันที่12วันนี้นะครับถึงวันที่16สิงหาคมนี้ครับผมก็ในงานก็จะมีศิลปินมากมายในแต่ละวันนะครับที่บริเวณลานพารากอนนะครับแล้วก็ตรงข้ามเวทีเนี่ยก็จะมีสินค้าจาาหนน่ยอซื้้กัได มานี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเป็นการดูแบบ new normal ใช่ไหมคะใช่ครับก็เป็นการ <c oughs> เขาเรียวกว่าจัดงานแบบ new normal ครับคนดูในงานเนี่ยก็จะมีการเว้นระยะห่างกันมีการจัดก e hi, เก้าอี้ที่ระยะห่างแบบพอสมควรนะครับตามที่ระเบียบได้วางไว้ <c oughs> ชินมชินมเมื่อกี้เราเห็นเป็นเวทีภาพบรรยายกาศเริ่มชินแล้วนะครับ <c oughs> เพราะว่า <c oughs> หลายๆงานช่วงนี้ก็มีการแบบเริ่มจัดงานกันมากขึ้นนะครับแล้วก็แล้วก็การจัดแบบระยะห่างแบบ new normal เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราจะได้มีโอกาสเขาเรียกว่าเริ่มผ่อนคลายแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่แบบระมัดระวังด้วยครับผม ชวนให้มาถึงวันที่16ครับก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับใครที่อยากจะมาพาคุณแม่มาช้อปปิ้งหรือว่ามาเดินที่งานนี้นะครับผมที่สยามพารากอนนะครับก็มาได้ครับผมแต่ละวันก็จะมีศิลปินมากมายอย่างวันนี้จะมีมีผมนะครับมีแก๊งน้องๆเด็กกล้องนั่งซองเวทีเพียงเพราะนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะมีเด็กกล้องนั่งซองเวทีเพียงเพราะเหมือนกันแล้วเดี๋ยวก็จะมีน้องต้นธนสิทธิ์นะครับที่แกล้งวิชาณีนะครับก็มาดูกันได้ครับผมที่ร้านพารากอนครับถ้าเปหน่อยที่คุณแม่ร้องไไหห้้้อออ๋คุณแม่รงเหหรรออฝนตกืเเปล่ามื่อกี้นี้้หน่อกมาเลยคุณแม่ ปกติครับเวลาไม่ค่อยได้บอกรักไม่ค่อยได้บอกรักตอนหน้าส่วนใหญ่จะโทรหามากกว่าก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสอยู่กับคุณแม่ในวันแม่ครับคือเดินทางมาจากสุพรรณเลยครับแล้วก็รู้ว่าจะได้ร่วมง,งานก็ดีใจนะครับตัดชุดผ้าไหมมาเลยวันนี้นะฮะสวยงามมากๆแล้วก็ได้มีซีนแบบว่าบนเวทีนะครับมอบมาลีให้คุณแม่แล้วก็ได้กราบคุณแม่ขอบคุณแม่มแม่อวยพรนอะไรก็ขอให้ลูกมีความสุขมากๆในการทํางานนะครับแล้วก็ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้ได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับมาจากการดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ยครับให้ขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมคะับปีนี้วันแรกให้ไปก่อนหน้านี้อาทิตยดนึงแล้วครับอะไรกนะ <c oughs> ็เป็นเป็นสร้อยสร้อยเพชร <c oughs> รวบรวบยอดไปเลยเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยแต่งน้องชายแต่างงานพอดีครับแล้วเราก็เลยคือคุณแม่บ่นว่าน้องชายจะแต่างงานแล้วแบบพ่อแม่ยังโล่งๆอยู่เลยนะเราก็เลยแอบเซอร์<ล>ไพรส์ซื้อเพชรให้คุณแม่ครับ โอ้ไม่ไม่แน่ใจครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ราคาแพงมากไม่แสบตามมาไม่แสบตามมาไม่แสบตามมาไม่แสบมากครับเพราะแม่แม่ไม่ได้คอใหญ่มากก็เลยตามขนาดคอประเมินราคากี่หลักกี่หลักกี่หลักนแฟนอันนี้ครับประมาณนั่นแหละหกหกหลักพอดีสองแสนประมาณเก้าแสนนะเนาะไม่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 เก้าแสนก็รู้แล้วกันมาจ้าออแหม่ะโอเคอันทั้งยุคที่ผ่านมาเหมือนแบบคุณแม่เองก็ อ๋ออะไรเงี้ยคุยกันกัไหมครับเอ่อคุยกันแล้วครับคุยกันคุยกันสักพักใหญ่แล้วว่าว่าเออเดี๋ยวอาจจะมีประเด็นที่เข้ามาอาจจะกระทบครอบครัวเราบ้างนะอะไรเงี้ยก็แม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแสดงว่าเตรียมใจไว้แล้วว่าคุณแม่อาจจะต้องโดนแบบจับเลืจับเรื่องเอ่เตรียมใจไหมก็เตรียมใจนะครับเพราะว่าอย่างอย่างมันมีครั้งก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งที่ที่ได้เกิดขึ้นมาแล้วก็ พอคุณแม่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับเรากา็รู้สึกแบบรู้สึกสงสารเขาเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเขาเขาเองไม่ได้ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าครั้งเนี้ยก็ก็บอกเป็นในๆนไว้แล้วแหละว่าอาจจะต้องแบบอีกครั้งหนึ่งนะอะไรย่างเงี้ยครับเขาก็โอเคมันหนักกว่าครั้งที่แล้วไหมหรือว่าครั้งนี้ตั้งรับได้ง่ายกว่าเอา่อมันหนักพอๆกันทั้งคู่ครับแต่ว่าเราก็เราก็โอเคครับเราก็โอเค ใช่ก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องอ่านแม่ไม่ต้องอ่านอะไรในะคมเมนต์หลอกไม่ต้องสนใจอะไรเราก็เป็นเราแล้วก็ใช้ชีวิตป,ปกติไปครับตอนอายุภาพจิตใจตกตอนนี้เป็นยังไงครับตอนนี้เหรอครับก็ดีขึ้นครับดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับก็ใช้เวลาแต่คนอยากทราบเหตุผลจริงๆมันเกิดจากอะไรยังไงที่มันสองครั้งไปสองอนไม่ไดมีสำหรับเหตุผลก็ผมผมขออนุญ,ญาตไม่ไม่พูดดีกว่านากเป็นเป็นเหตุผลที่เราเราสองคนได้ ได้แก้กันมาแล้วก็แล้วก็เราก็ทำกันเต็มที่ทั้งสองฝ่ายแหละคือเหตุผลเดิมที่ก่อนที่จะกลับมาคืนดีกันอีกรอบใช่ครับเป็นเป็นเหตุผลคล้ายๆเดิมแล้วมันก็เป็นเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่อยากพูดดีกว่าครับก็ก็ขอเก็บไว้แล้วก็คือแต่ว่าผมก็เต็มที่น้องก็เต็มที่มากๆกับความรักในครั้งนี้นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเราก็พยายามที่จะปรับใช่ครับใช่ครับก็อย่างที่คือผมเชื่อว่า หลายคนรู้แหละว่าว่าความรักครั้งนี้ผมเต็มที่มากๆนะครับน้องเองก็เต็มที่มากๆเช่นเช่นเช่นกันแล้วก็หนึ่งปีที่ผ่านมาคือเราเราก็เราก็สู้กันมามากอย่างที่บอกว่าตัวเราทั้งคู่มันเหมือนมันเหมือนมาจากคนละโลกลนะฮะเราต่างกันมากแต่ว่าเอ,อสุดท้ายเราก็ก็ลองสู้กันสักตั้งหนึ่งแต่ในเมื่อวันนี้มันมันไปต่อไม่ได้ก็ต้องก็ต้องได้แค่นี้ครับเสียใจไหมเพราะเหมือนเราเองบอกว่าเราสองคนเต็มที่อะไรเงี้ยเสียใจอยู่แล้วครับ ผมผมว่าการที่เราเคยรักกันแล้วก็วันหนึ่งเราต้องเราต้องแบบเป็นแบบนี้มันก็ต้องเป็นธรรมดาที่เราต้องพูดต้องเสียใจยอยู่แล้วก็เสียใจยทั้งคู่ครับถำลุ้นตรงเลยเราร้องไห้กับความรักครั้นแบบเพราะว่าเราเพยายามทุกอย่างแล้วอืมร้องไห้คนเดียวคนเดียวเลยแอบจะเสียน้ำตามีแหละมีเลยครับล่ะกินนานขนาดนี้มีแหละครับผม มันมีน้องมารีบอกว่าแบบโมกอนจากจุดทีเเท่เจ็บอะไรเงี้ยจากนั้นบอกจากจุดที่เจ็บอหครับเอ่อจริงๆคำคำว่าจุดที่เจ็บผมผมไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงอะไรแต่ว่าสลหรับผมก็สลหรับผมนะครับเราก็เจ็บกันทั้งคู่คแต่ว่าเราเองก็เจ็บเหมือนกันที่มันเกิดเหตุการณ์ใช่ครับเจ็บครับคือ ผมเต็มที่มากๆแล้วผมก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เราบคือว่าควบคุมมุมมองของอื่นไม่ได้นรอบคลุมมุมมองของคนอื่นไม่ได้มัน,มมมนทำให้เขาโพสในตั้งต่ไหนมอาจจะเป็นผมหรือเปล่าน่าจะเป็นผม,มเพราะว<ม>่าค,คือคนรักกันนะครับมันก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันของคนสองคนนะครับแล้วไอ้ปัญหาที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เรา นั่นแหละคือถ,ถ,ถ้ามันมองตรงกัน่ะมันก็คงจะไปต่อกันได้แต่ว่าครั้งนี้ผมกล็ลองพยายามกลับมากลับมาลองสู้ดูแล้วแล้วก็คิดว่ามันมันไม่ได้ก็เลยก็เลยได้แค่นี้เอียว่ายือจนถึงท <c oughs> ี่สุดยือก็ยืดอป็นถึงที่สุดไม่ไม่ใช้คาว่ายื็ดีกว่าก็เป็นไปตามสิ่งที่ที่มันน่าจะเป็นมากกว่า ไม่ไม่คงไม่ได้กลับแล้วครับครั้งนี้เพราะว่าเราเราเต็มที่กันแล้วเราเต็มที่กันแล้วจริงๆนะครับกับกับสิ่งที่เรานั่นแหละพยายามแก้ปัญหานี้กันมาทั้งสองคนนะฮะแล้วก็คือยืนยันว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับุคนที่สามไปทั้งสิ้นแล้วผมก็เชื่อว่าความรักมันเป็นธรรมดาครับมันมันมีรักมันก็ต้องมันก็มีเลิกแล้วถ้าเราไม่ได้ทําอะไรผิดเราไม่ได้มีใครแล้วไม่ได้ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ คือฟ้าคงไม่ได้กําหนดมาให้เราคู่กันแค่นั้นเองครับอย่าบอกบางคนที่แบบว่าอาจจะไม่รู้เรื่องนะคะแต่ว่ามาว่าเราผมเยอะอะไร่เงี้ยไม่เป็นไรครับก็ว่าผมได้ครับแต่ว่าไม่ต้องว่าน้องครับเพราะว่าผมผมก็ผมก็ผิดครับผมก็ผิดที่สู้ไม่พอคือสู้สำหรับผมก็ที่สุดแล้วนะแต่ว่าบางทีมุมคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าเราสู้ได้อีกหรือเปล่าคนอื่นที่เขามองเรามาเขาเชียร์เรามาเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่สู้อีก ก็ก็ผมผิดที่ผมอาจจะสู้ไม่พอครับอันนี้ไม่ได้เกิดจากครอบครัวที่คนเขาพูดใช่ไหมคะว่าครอบครัวกันไม่าอย่างว่าอย่างที่น้องโพสต์มันพยายามอยตกดตวงว่าสิ่งแวดน้อมรอบข้างคนรอบข้างอาจจะทำให้เราไปไปต่อไม่ได้ไม่เกี่ยวกับครอบครัวครับก็คือตัดมันนี้ไม่ได้ใช่ครับไม่เกี่ยวกับคนที่สามนะครับเป็นเป็นเรื่องของเรารับแถ้ามันมีการการที่จบลงตรงนี้เราคุยกันทั้งสองคนไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เดินออกไปก่อนคุยกันทั้งสองคนครับ คือด้วยเหตุผลด้วยเหตุผลที่เรารู้แหละว,ว่าเราไม่ไหวถ้ามันจะมีผลเกกับเรื่องงานเป็นท่่เดียวกันวยออไ,นไม่ไม่น่าจะมีครับคือผมเองก็รู้สึกยังรู้สึกดีกับน,น้องอยู่นะครับยังให้กําลังใจน้องได้เสมอเป็นพี่น้องกันได้เสมอครับการถอยออกมาวันนี้เรายังหลักใช้คาว่ายังรักอยู่ได้ไหคยังรักอยู่ไหมไม่อยากใช้คํานี้ไป ไปตีกรอบให้เขาอะฮะคือเขาก็มูฟออนเขาก็ควรจะเจอสิ่งที่ดีครับผมเองอะรับเองมากขึ้นเหมือเลยวางแทนนะนะเาะเี่บ้างเจอกับเรื่องความรักคือมุมมองความรักของเราอะมุมมองความรักเปลี่ยนไหมคะคือกับรักครั้งนี้มันให้อะไรกับเราแล้วมันทำให้ความรักข้างหน้ามันจะต้องยังไงบ้างไม่เปลี่ยนหรอครับมันก็โตขึ้นทุกวันแล้วความรักครั้งนี้มันก็เป็นมันก็เป็นสิ่งที่ผมก็มีความสุข มากๆความเป็นความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิตผมครั้งหนึ่งนะครับก็ก็จะจำเป็นสิ่งที่ดีครับในแง่พ่อคุณแม่เขาให้กำลังใจกี่ทีบ้างกับลูกชายคนนึงครับไม่ไมปป่ะสมกับลูกรายแก่ก็แน่นอนครับก็อยู่เคียงข้างลูกเสมอนะครับผมเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนก็คงแบบเป็นห่วงลูกเพราะว่ามันก็เป็นมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเออเขารู้ว่าเรารักกันมากแค่ไหนแล้ววันหนึ่งเราไม่ได้ไปต่อเขาก็แบบให้กำลังใจครับจะบอกอะไรกับตัวเองเพราะว่าเหมือนแบบความรักความเกัน มองไปทางว่ามันน่าจะแบบแฮปปี้ยนนดิงแต่มองมันไม่มาถึงก็อยากจะบอกว่าก็ต้องไปต่อครับชีวิตเราก็ต้องไปต่อนะถึงแม้ว่าไอ้คำว่าดีที่สุดบางครั้งมันมันอาจจะไม่พอครับสำหรับสำหรับความรักหรืออะไรก็ตามแต่ว่ามันอยู่ที่หลายๆองค์ประกอบมากๆผมเชื่ออย่างนั้นนะครับความรักมันมันไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียวมันมีหลายๆอย่างที่มัน ประกอบกันนะครับแล้วก็แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนครับที่ที่เข้าใจเข้าใจเราแล้วก็ให้กำลังใจเราทัง้งคู่มาตลอดเวลาที่ผ่านมาหนึ่งปีนะครับแล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้เป็นไปตามที่ทุกคนเชียร์ไว้หรือว่าหวังไว้ครับการเหมือนเหมือนเหตุการณ์อกลับพอกลับมาเหมือนเท่าที่ฟังเหมือน,เ,อน,เ,อน,เ,อนเรารู้สึกว่าเราจะอดเยียงมาว่าโทษตัวเองซะส่วนใหญ่ผิดเองใช่ครับก็ คือไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกสลบผมนะเรื่องนี้ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกอย่างที่บอกว่าผมเต็มที่มากๆกับความรักครั้งนี้นะครับผมไม่เคยคิดจะมีใครผมไม่เคยคิดจะทําสิ่งที่ไม่ดีให้เขารู้สึกเสียใจแต่ว่ามันมีเหตุผลของความรักของคนสองคนที่มันไปต่อด้วยกันไม่ได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแต่ว่าถ้าจะต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งผิดผมก็ยอมรับผิดที่ผมสู้ไม่พอครับ